ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ แล้วก็มาอัปเดตข่าวให้กับทุกท่านฟังนะคะ ช่วงนี้แน่นอนสถานการณ์โควิดนะคะก็ยังรุนแรงนะคะ ก็ยังไม่ลดเลยนะคะ มีคนเสียชีวิตก็เยอะมากนะคะ คลิปนี้ Mommy Tee News นะคะก็นำนะคะประกาศล่าสุดนะคะ เปิดรายชื่อจังหวัดไหนบ้างคะที่หากคุณออกจากบ้านแล้วไม่สวมแมสหรือหน้ากากอนามัยนะคะโดนปรับแน่นอนนะคะ ไม่เกิน สองหมื่น บาท เนื้อหาข่าวเป็นยังไงเรามาติดตามกันนะคะ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในเดือนเมษายน หกสิบสี่ ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นและแพร่กระจายไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะคะ ประกอบกับพฤติกรรมของประชาชนบางส่วนที่การ์ดตกค่ะทำให้หลายจังหวัดมีการออกคำสั่ง เกี่ยวกับการให้ประชาชนในพื้นที่สวมหน้ากากอนามัยแมสหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งตลอดเวลาที่ออกนอกเคหสถาน หรือสถานที่พำนับของตนนะคะ หาก หากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ จะมีความผิดตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะคะ โทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ส่วนจังหวัดไหนบ้างที่มีประกาศนะคะ วันนี้รวบรวมมาแล้วเป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนอยู่นะคะ โดยแต่ละจังหวัดนี่ก็โอ้เกือบเกือบแทบจะทุกจังหวัดในไปแล้วนะคะ ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ ก็คือมีกาญจนบุรี ปราจีนบุรี เพชรบุรี สุพรรณบุรี อยุธยา สมุทรสาคร ลพบุรี สมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ ชลบุรี สระบุรี ตราด นนทบุรี นครปฐม จันทบุรี กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี ฉะเชิงเทรา อ่างทอง สระแก้ว ชัยนาท นครนายก สิงห์บุรี ราชบุรี ระยอง มาถึงภาคใต้กันบ้างค่ะ ภาคใต้นี่ก็เยอะไม่แพ้กันเลยนะคะ มีสุราษฎร์ธานี ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พังงา ภูเก็ต ระนอง สตูล สงขลา ยะลา กระบี่ พัทลุง และชุมพร ต่อมาภาคเหนือค่ะ โอ้โห ภาคเหนือก็เยอะเหมือนกันนะคะ สุโขทัย ตาก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ ลำปาง ลำพูน พิษณุโลก เชียงใหม่ นครสวรรค์ แพร่ อุทัยธานี พิจิตร กำแพงเพชร เชียงราย น่าน พะเยา แม่ฮ่องสอน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างค่ะ มียโสธร หนองคาย อุบลราชธานี ชัยภูมิ มหาสารคาม มุกดาหาร ศรีสะเกษ สุรินทร์ อุดรธานี เลย อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครราชสีมา บึงกาฬ หนองบัวลำพู ร้อยเอ็ด สกลนคร โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่านะคะ ในช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสิบสี่ นะคะ กระทรวงมหาดไทยได้รายงานว่าตอนนี้ทุกจังหวัดทั่วประเทศและกรุงเทพมหานคร มีบทลงโทษกรณีประชาชนไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่ออยู่นอกเคหสถานหรือสถานที่สาธารณะนะคะ ก็คือทุกจังหวัดนะคะที่มัมมี่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ยังไงนะ ก็ฝากให้ทุกคนค่ะช่วยกันนะคะ บางทีเราจะรอให้รัฐบาลช่วยอย่างเดียวไม่ได้ เพราะเป็นโรคระบาดที่ติดต่อจากคนสู่คน เพราะฉะนั้นหากเรานะคะต้องการที่จะช่วยให้โควิดมันหยุดระบาดเร็วๆเราต้องช่วยกันค่ะใส่แมสนะคะ ป้องกันตัวเองและที่ดีและทางที่ดีนะคะ งดออกเดินทางไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ